ต้องบอกว่าทุเรียนบ้านเบอร์หนึ่งของภาคใต้ทุเรียนสาริกานะครับมีรสชาติหวานมัน มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเมื่อปี 2561 นะครับเริ่มวางขายแล้วครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบทุเรียนนะครับจะมีคำพูดว่าถ้ามาพังงาแล้วไม่ได้กินทุเรียนสาริกาเหมือนมาไม่ถึงจังหวัดพังงานะครับซึ่งต้องบอกว่าถิ่นกำเนิดของทุเรียนสายพันธุ์นี้นะครับทุเรียนสายพันธุ์พื้นเมืองที่มีชื่อเสียงและก็โด่งดังนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอกระปงจังหวัดพังงาในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมของทุกปีก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุเรียนสาลิกาออกสู่ตลาดทำให้แต่ละวันครับก็จะมีผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะมาชิมมาช็อปกันถึงในสวนและก็มีการซื้อขายทางออนไลน์กันอีกด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องเป็นจำนวนมากเลยครับโดยราคาล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละ 250-300 บาททางด้านของนายวีระสังทองเกษตรอำเภอกระปงนะครับก็ได้นำเยี่ยมชมนะครับสำหรับสวนของ ป้านุชลุงเปียนะครับซึ่งก็อยู่ที่บ้านปากผู้หมู่ที่ 3 ตำบลท่านาอำเภอกระปงซึ่งกำลังจะเปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมชิมช็อปทุเรียนสาลิกาและก็ผลไม้ท้องถิ่นด้วยโดยก็จะเปิดกันในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับโดยป้านุชหรือว่านางบุญสมมีเกิดเนี่ยก็ได้พาไปชมต้นทุเรียนสาลิกาที่เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วพร้อมกับตัดผลผลิตที่แก่จัดลงมาเตรียมให้สำหรับลูกค้าด้วยนะครับ